หมานะไอ้ชิบหาย วัดเขาจัดงานทำบุญไอ้ตุนเตน นี่มาไงนี่ เอาถ้าจะตีมาไหนแบ่งชุดกันมาเลย เดี๋ยวกูรับผิดชอบตำรวจให้ไอ้เฮีย พวกมึงนี่กูมองแล้วเละเทะแล้วไอ้ตัด แหมกูเหมือนหมาเลยเฮียนักเลงกูคุยเนี่ยสามสี่สิบกวดตีกันนะ ถ้าไม่พอใจกลับบ้านไป แล้วคนเฒ่าคนแก่ก็จะมีรางวัลไอ้ตัด ใครไม่พอใจก็มาแน่ๆเอาไหนแน่ ไอ้ชิบหายก็จัดงานประจำปี ไอ้เหี้ยอยู่ทุกวันไม่ตีกันจะมาตีกูคุยวันเดียว แล้วแน่จริงมาแน่ แน่มาแน่ถ้านักเลงมาแน่ๆไอ้ตุนเต้น เอาระวังมีต่อไอ้สัตว์
ที่ไปแล้ว พวกกูเตะ
เอาพี่พี่เล่นต่อเล่นต่อเล่นต่อเลยเล่นต่อ
ชอบกูชอบ